และเนื่องจากผลโหวต Multiverse part สามของคุณ Virlance ชนะไปเป็นอันดับที่ สอง และเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า ผมเอาผู้ชนะอันดับ หนึ่ง และ สอง มาทำนั่นเองทำให้วันนี้เราอยู่ใน Skibidi War Part สาม ของคุณ Virlance นั่นเองครับ โดยที่หากเพื่อนๆยังไม่ได้ดู part หนึ่งกับ สอง นะครับ ผมจะแปะลิงก์สรุปเอาไว้ให้ใต้คำอธิบายนะคำเตือนเนื้อหามี spoil และผลงานทั้งหมดเป็นของคุณ Virlance ความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับ ที่ผมเคยสรุปไว้เผื่อเพื่อนๆบางคนลืมไปแล้ว กลุ่มของ Cameraman ได้จับมือกับกลุ่มของไมโครโฟนแมนเพื่อเรียกตัวของโซน่าไททันออกมาต่อสู้ครับ และในฉากล่าสุดตัวของเขาได้เสียเปรียบให้กับเนโครแมนเซอร์ครับ แต่พี่ไตรไททันไคจูของเราก็ได้เข้ามาช่วยเหลือเอาไว้ และทำให้ฝั่งของโซน่าไททันได้เปรียบขึ้นมา ก่อนที่จะมีตัวละครปริศนาโผล่ขึ้นมาช่วยเนโครแมนเซอร์เอาไว้ ตอนที่ แปดสิบสอง part สอง คุณ Virlance ได้เฉลยว่าตัวละครที่ปรากฏขึ้นมาก็คือ Upgrade Toilet Inventor นั่นเองครับ โดยที่มาถึงเจ้า Upgrade Toilet Inventor จะมีลักษณะที่คล้ายกับปู่วิทย์เลยครับ โดยที่ปู่วิทย์จะเป็นนักวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับ แต่เจ้าหมอนี่จะเป็น Inventor หรือก็คือนักประดิษฐ์นั่นเอง โดยที่มาถึง Upgrade Toilet Inventor ก็จะโยนก้อนอะไรสักอย่างออกมาครับ ก่อนที่จะเฉลยว่าเป็นก้อนพลาสติก Skibidi Toilet นั่นเอง อะไรกันครับเนี่ย พอมันออกมาก็ทำหน้าที่ของมันทันทีครับ ไล่สิ่งพวก Large Cameraman ทันที ก่อนที่ฉากจะตัดไปที่โซน่าไททันครับ ก่อนที่เราจะเห็นว่าตัวของเนโครแมนเซอร์มันเอามือมาปิดหูครับ และใช่แล้วครับ การทำแบบนี้มีอย่างเดียวเท่านั้น ก็คือมีคนใช้ Sonic Wave นั่นเอง Toilet Inventor ที่เรียกได้ว่ามาแบบจัดหนักจัดเต็ม ทั้งลำโพงและจอทีวีเต็มไปหมด ก็ได้สวมหน้ากากเพื่อป้องกันหูของตัวเองด้วยครับ ก่อนที่เขาจะยิงคลื่นเสียงออกมาแบบรุนแรงจัดๆ จังหวะนี้โซน่าไททันได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง ทันใดนั้นเอง Toilet Inventor ก็ได้ใช้หมัดฮุกใส่เข้าไปจังๆ จัดหนักจัดเต็มใส่โซน่าไททันครับ ก่อนที่เขาจะหันไปมองไตรไททัน จังหวะนี้ไตรไททันกระโดดมาหวังจะพา Toilet Inventor ขึ้นสวรรค์ แต่ Toilet Inventor ของเล่นเยอะจัดๆ หยิบเอาโล่ขึ้นมากันการผลักของไตรไททันเอาไว้ได้ครับ เนโครแมนเซอร์เห็นแบบนั้นก็เลยใช้โอกาสนี้เรียกเคียวออกมา และฟันไตรไททันไปฉับหนึ่งจังๆ ไตรไททันถึงกับต้องล่าถอยกันเลยทีเดียวครับ ก่อนที่ Toilet Inventor จะหันหน้าไปคุยกับเนโครแมนเซอร์เล็กน้อยครับ สวยมากพี่กระดูกชัยชนะเป็นของพวกเรา ก่อนที่จะปิดตอนด้วยการหนีตายของโซน่าไททันนั่นเองครับ ถัดมาในตอนที่ แปดสิบสาม เปิดฉากมาด้วยการ landing ลงพื้นของไตรไททันที่ได้รับความเสียหายมาครับ ก่อนที่เราจะได้เห็นกระดานที่เขียนว่า awaiting new command หรือก็คือกำลังรอคำสั่งใหม่ครับ ซึ่งน่าจะหมายถึงให้ป้อนคำสั่งใหม่ให้ไตรไททันนั่นเอง Scientist Large Cameraman ก็ได้ลุกขึ้นมาครับ และได้พิมพ์คำสั่งใหม่ลงไป ซึ่งคำสั่งนั้นก็คือ unleash full potential หรือก็คือปลดปล่อยพลังขั้นสุด โดยที่คำเตือนได้เขียนด้วยครับว่า การทำแบบนี้อาจจะทำให้ไตรไททันไม่เสถียรครับ ทุกคนก็มองหน้ากันครับ Large Cameraman ข้างหลังก็ยกนิ้วโป้ง เพื่อบอกว่าโอเค ส่วนคนอื่นๆก็พยักหน้าให้กันและกันครับ และในจังหวะนี้ Large Cameraman ก็ได้กดปุ่มป้อนคำสั่งไปที่เรียบร้อย หลังจากการกดป้อนคำสั่งเราจะได้เห็นว่าไตรไททันก็จะโดนลำแสงจากเสารอบๆยิงใส่พี่แกครับ ก่อนที่ร่างใหม่ของพี่ไตรไททันจะปรากฏตัวขึ้น โอ้โห ขอบอกเลยว่าโคตรเท่ครับ โดยในร่างใหม่ของพี่แกจะมีเกราะสีดำปนกับลำแสงสีแดง แถมมีดาบสีแดงโคตรเท่ คือเรียกได้ว่าไม่เหลือความเป็นร่างเก่าอยู่เลยฮะ แบบนึกว่าตัวละครใหม่กันเลยทีเดียวครับ มาถึงพอได้ร่างใหม่ก็บินทะยานขึ้นฟ้าไปเลยครับ ฟิว ถัดมาในตอนที่ แปดสิบสี่ เปิดฉากมาเราจะได้เห็นกลุ่มของพันธมิตรกำลังวิ่งหนีตายกันอยู่ครับ โดยมีพี่ TV Man คนหนึ่งที่วาร์ปหนีหายไปอย่างรวดเร็วด้วยครับ ก่อนที่เบื้องหน้าของเราจะมี Skibidi Toilet ตัวหนึ่งที่โดนโซน่าไททันยิงทิ้งไป ก่อนที่โซน่าไททันของเราจะโดนยิงรัวๆจาก Skibidi Toilet ปืนตัวนี้ครับ โดนไป สาม ทีแต่พี่โซน่าไททันบอก คันๆเว้ย ก่อนที่โซน่าไททันจะใช้ skill แม่ไม้มวยไทย กระโดดอัดโถส้วมกลับบ้านเก่ากันเลยทีเดียว ทันใดนั้นเองเบื้องหลังของโซน่าไททันก็ได้ปรากฏตัวของสไตรเดอร์ Skibidi Toilet ที่มีหน้ากากมาแบบอย่างเฟี้ยวฟ้าวเลย มันกำลังจะง้างฟันโซน่าไททันแต่ชะอ้าวยังไม่ทันได้โชว์เทพเลยฮะ กลับบ้านเก่าไปเสียก่อน ซึ่งก็ไม่ต้องสืบเพราะว่าเป็นลำแสงจากไตไททันแน่นอน แต่เราจะเห็นนะครับว่าไตไททันนั้นพลังรุนแรงมาก เรียกได้ว่าโดนแม้กระทั่งเพื่อนอย่างโซน่าไททันไปด้วยเลย หลังจากนั้นพี่ไตไททันก็คือกลับมาโชว์เทพครับ เอาดาบปักหัวศพ Skibidi Toilet และโยนทิ้งไป ตูม และจังหวะนี้โซน่าไททันถึงกับต้องกดไลค์ให้ความเฟี้ยวฟ้าวของพี่ไตไททันของเราเลยทีเดียว ก่อนที่โซน่าไททันเขาจะบินหายวับไปอารมณ์ว่าโหดขนาดนี้ไม่ต้องมีตูแล้วก็ได้มั้ง หลังจากนั้นก็จะมี Skibidi Toilet และ Skibidi Bathtub โผล่ออกมา สองตัวพร้อมกัน มาถึงก็พร้อม fight กับพี่ไตไททันร่างเกิน limit ชีวิตเกินร้อยครับ มาถึงเจ้า Skibidi Toilet ตัวข้างหน้าก็โดนฟาดหน้าไปหนึ่งทีครับก็เด็นเลยฮะ และเราจะได้เห็นเจ้า Skibidi Bathtub หวังจะตุ๋ยพี่ไททันครับ แต่หน้าของมันคือดูปลงมาก พี่ไททันปลดปล่อยพลังทะยานขึ้นฟ้าด้วยความเร็วแสงทำให้โดนเจ้า Skibidi Bathtub เข้าอย่างจังเลยฮะ Skibidi Bathtub ถึงกับกระเด็นล้มเลย หลังจากนั้นเจ้า Skibidi Toilet คือทำหน้าปลงชีวิตครับ เอ่อ เจ้าไตไททันหายไปแล้วเนี่ย ก่อนที่มันจะเงยหน้าขึ้นมองฟ้าและพบกับไตไททันที่หล่นมาจากฟ้า ตูมระเบิดแบบตูม เรียกได้ว่าเละเป็นโจ๊กครับ คือตอนนี้สงสาร Skibidi Toilet แทนแล้วครับ ก่อนพี่ไตไททันจะชูดาบขึ้นมาพร้อมกับหัวของ Skibidi Toilet ที่ติดมากับดาบเลยครับ บ้าเอ้ยไม่รู้แล้วว่าใครตัวดีตัวร้าย ก่อนที่เบื้องล่างเราจะได้เห็น Large Cameraman สองตัวที่ยืนมองจ้องไตไททันแบบงงๆฮะ ก่อนที่พวกเขาจะชนหมัดกันแบบ cool ๆถัดมาในตอนที่ แปดสิบห้า เปิดฉากมาเราจะได้เห็น Skibidi Toilet ที่อยู่ใน Neuralink Test ครับ หรือพูดง่ายๆก็คือตอนนี้ฝั่งพันธมิตรกำลังจะลองควบคุม Skibidi Toilet ครับ โดยที่พี่ Large Speakerman ก็ได้เดินเข้ามา แล้วหน้าตา Skibidi Toilet คือแบบแกจะทำอะไรฉัน พี่ Large Speakerman หยิบเครื่องมือบางอย่างออกมาครับ หน้า Skibidi Toilet คือแบบแก แกคิดจะทำอะไรน่ะ คือผมชอบที่คุณ Virlance เขาเล่นหน้าตา Skibidi Toilet มากครับ ผมเลยสงสาร Scientist Large Cameraman ที่อยู่ข้างนอกก็กดไลค์ให้ Large Speakerman ครับ อารมณ์แบบว่าลุยเลยเพื่อนจ๋า พี่ Large Speakerman ก็ควงอุปกรณ์ก่อนที่จะเอาไปจิ้มใส่เจ้า Skibidi Toilet ครับ และเครื่องนี้มันก็ควบคุม Skibidi Toilet ได้สำเร็จ Large Speakerman โบกมือทักทาย Skibidi Toilet ก็พยักหน้าทักทายกลับครับ tvman ถึงกับปรบมือให้เลยทีเดียว ส่วน Scientist Large Cameraman ก็ชูมือยกใหญ่เลยฮะ ก่อนที่เราจะได้ยินสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นมาครับ แล้วเราจะได้เห็นสัญญาณเตือนภัยเขียนว่า Base Under Attack หรือก็คือฐานทัพถูกจู่โจมนั่นเอง ก่อนที่เราจะได้เห็นว่าหน้าฐานทัพของพันธมิตรจะมีป้อมปืนที่ยิงอะไรสักอย่างอยู่ครับ ก่อนที่เบื้องหน้าเราจะได้เห็นพวกลูกสมุนของ Necromancer และ Necromancer ก็ได้ teleport มานั่นเองครับ Necromancer มาถึงก็จ้องตาเขียวเลยฮะ ทันใดนั้นเองเราจะได้เห็นไตโซเยอร์หญิงลงมาหาพี่ TV Man ก่อนที่จะชี้เพื่อบอกอะไรสักอย่าง ก่อนที่เบื้องหน้าเราจะได้เห็น Cinema Titan Gate หรือก็คือ Gate Titan ที วี Man นั่นเองครับ และใช่ครับ โอ้โห มาอย่างเท่ครับ ในตอนนี้เราจะได้อยู่กับพี่ Titan TV Man ร่างใหม่นั่นเอง เรียกได้ว่าจอเยอะไปหมดจริงๆฮะ มาถึงก็ warp ไปหา Necromancer Titan TV Man เองก็เหมือนจะพูดอะไรด้วยครับ ผมลองกอดูแล้วแต่ฟังไม่ออก แต่ว่าถ้าเราดูในคำอธิบายคลิปจะเห็นว่าคุณ Virlance เขียนว่า Upgrade Cinema Titan กลับมาแก้แค้น Necromancer ครับ ที่เอาร่างกายของน้องชายเขาไปใช้เป็นที่สิง เจ้า Necromancer ก็ขำใหญ่เลยครับ ก่อนที่มันจะควงเคียวและกระโดดไปพร้อมฟัน Titan TV Man ก่อนที่ Titan TV Man จะเอาดาบพร้อมโล่ขึ้นมา แล้วคือดาบอย่างเท่ ถัดมาในตอนที่ แปดสิบหก Necromancer กระโดดมาพยายามจะฟัน Upgrade Cinema Titan ครับ แต่ Upgrade Cinema Titan หลบได้ ผมจะขอเรียกเขาว่า Upgrade Cinema Titan ตามคุณ Virlance นะกันนะครับ Upgrade Cinema Titan พอหลบได้ก็เอาโล่ไปชนทีนึงทำเอา Necromancer กระเด็นเลยฮะ แต่ Necromancer ก็โหดใช่ย่อยฮะ แกคิดว่าจะชนะแล้วเหรอ ก่อนที่จะปาดเคียวเต็มแรงไปหนึ่งทีทำเอา Upgrade Cinema Titan กระเด็น ก่อนที่มันจะพ่นพิษอะไรสักอย่างออกมา แต่ Upgrade Cinema Titan ก็มีโล่ครับ เขาเอาโล่มากันเอาไว้ได้ ก่อนที่ Upgrade Cinema Titan จะตัดสินใจ เอาลำแสงสาดใส่หน้าซะเลย เรียกได้ว่ารุนแรงจัดครับ แต่ Necromancer เองก็ลูกน้องเยอะมากครับ Skibidi Toilet หัวกะโหลกมาจับ Upgrade Cinema Titan และกระชากโยน Upgrade Cinema Titan ไปที่อื่น เรียกได้ว่าล้มกลิ้งกันเลยฮะ แต่ Upgrade Cinema Titan ของเราตั้งหลักได้เร็วมากครับ ก่อนที่เบื้องหน้าจะเผยว่าตัวที่ช่วย Necromancer เอาไว้ก็คือ Strider Skibidi Toilet หัวกะโหลกนั่นเองครับ Necromancer มันก็ขำอีกครั้งครับ ก่อนที่จะโยนเคียวขึ้นไปหมุนกลางอากาศ และสั่งให้เคียวพุ่งไปชนพี่ Upgrade Cinema Titan พี่ Upgrade Cinema Titan ก็หลบอย่างง่ายดายครับ Upgrade Cinema Titan ก้มตัวไปกระโดดถีบขาคู่ใส่ลูกกระจอกสกาวสไตเดอร์ Skibidi Toilet ล้มลงไปนอนกับพื้นเลยครับ ก่อนที่ Upgrade Cinema Titan จะจับแขนของ Necromancer และเรียกดาบออกมาสับหนวดหรือแขนนี่แหละขาดทันทีเลยครับเรียกได้ว่า Necromancer ถึงกับต้องนอนลงกับพื้น Necromancer มันมองแขนที่ขาดของตัวเอง ก่อนที่จะหัวเราะขึ้นมาอีกทีครับ โดยในจังหวะนี้เราจะได้เห็นไมโครโฟนแมนกำลังมองเหตุการณ์อยู่กับ TV Man ครับ ก่อนที่เบื้องล่างจะเห็นว่าพวก Skibidi Toilet ได้บุกเข้ามาถึงประตู และกำลังหาทางเข้าอยู่ครับ โดยที่ดูจากหมวกแล้วจะเหมือนกลุ่มของวิศวกรมากกว่าหน่วยแนวหน้าครับ แถมยังมี Skibidi Toilet หญิงอีกด้วย ซึ่งพวกมันก็สามารถเปิดตะแกรงได้แล้ว ก็บุกเข้าไปข้างในได้สำเร็จครับ ซึ่งในจังหวะที่ทุกคนวิ่งอยู่นั้น เบื้องหน้าของเราก็ได้มี Large Speakerman ที่โดน Skibidi Toilet บุกเข้ามาเสียบ ทะลุหลังเข้าไปอย่างจัง และแถมมีเก็บศพ เอาศพไปซ่อนซะด้วย Skibidi Toilet วิศวกร สองตัวได้บุกเข้ามาในฐานทัพ พวกมันมองหน้ากัน ก่อนที่จะได้เจอ Skibidi Toilet ที่โดนควบคุมออกมาครับ และเราจะได้เห็นพวก Skibidi Toilet พยายามคุยกัน กับเจ้า Skibidi Toilet ที่โดนควบคุมครับ แหม คราวนี้ซับภาษา Skibidi Toilet ให้ซะด้วย เจ้า Skibidi Toilet ผู้ชายก็ถามว่านายเข้ามาที่นี่ก่อนพวกเราได้ไงอ่ะซึ่งมันก็ตอบว่าก็ทางเข้าทางอื่นไง ก่อนที่ Skibidi Toilet จะมองหน้ากันแบบงงๆและถามว่านายรู้หรือยังว่า G Toilet โดนซ่อนเอาไว้ที่ไหน มันก็พูดแบบหน้าตาน่ากลัวมากว่า รู้สิ ตามฉันมาทางนี้เลย โดยที่พวก Skibidi Toilet ก็โดน Skibidi Toilet ที่โดนควบคุม ล่อลวงไปในเครื่องอัดขยะ Oh no ก่อนที่จะมี Skibidi Toilet ตัวใหญ่เข้ามาพร้อมพูดว่าไอ้คนทรยศ แต่แล้วเขาก็โดนพี่คิริโตะจากโลกนี้กดชักโครกไปครับ พี่คิริโตะก็กดไลค์ให้ Skibidi Toilet ที่โดนควบคุมไปหนึ่งทีตัดฉากกลับมาที่สงครามระหว่าง Upgrade Cinema Titan และตัวของ Necromancer ครับ Upgrade Cinema Titan เหยียบ Necromancer พร้อมกับทำหน้าสะใจ ก่อนที่เขาจะเรียกดาบขึ้นมาหวังปิดชีพ Necromancer แต่ชะอ้าวโดนยิงครับจากลูกน้องของ Inventor นั่นเอง โดยที่เราจะได้เห็น Mutant Skibidi Toilet แบบใหม่ด้วยครับ มาแบบมีแค่หัวชักโครกครับ ก่อนที่ Upgrade Cinema Titan จะลุกขึ้นมา พร้อมกับพี่คิริโตะที่วาร์ปมาครับ และไตรไททันโซเยอร์ชายและหญิงที่มาด้วยเช่นกัน ก่อนที่เราจะได้เห็นไตรไททันที่กำลังบินด้วยความเร็วสุดขีดครับ ถัดมาในตอนที่ แปดสิบเจ็ด เราจะได้เห็น G Toilet ที่โดนจับเอาไว้โดยฝั่งพันธมิตรครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาจับไว้ทำไมนะครับ แม้แต่พี่คิริโตะที่วาร์ปมาก็มาถามครับว่าทำไมไม่ทำลาย G Toilet ไปล่ะ ก่อนที่จะเอามือชี้ไปที่ปุ่ม Destroy Subject หรือก็คือปุ่มทำลาย G-Man ครับ ก่อนที่กล้องจะแพนไปให้เห็นถึงปืนที่ติดตั้งเอาไว้พร้อมทำลาย G-Man แต่ Scientist Large Cameraman เองก็หันหน้ามาแล้วบอกว่า ใจเย็นสิไอ้น้องขอทดลองกับมันก่อน ก่อนที่ทันใดนั้นจะมีการบุกเข้ามาของ Toilet Man ครับ ซึ่ง Toilet Man นี้ไม่ใช่ Toilet Man ธรรมดาครับ แต่เป็น Giant Toilet Man มาถึงเราจะได้เห็น Large Cameraman ที่พยายามวิ่งไปกดปุ่มทำลาย G-Man ครับ แต่ก็ไม่ทันครับ โดน Giant Toilet Man จับเอาไว้เสียก่อน ก่อนที่ Giant Toilet Man อีกตัวจะกระโดดมาดูอาการ G Toilet ครับ ส่วน Large Cameraman ที่โดนจับไป ก็โดนโยนเข้าโถส้วม Giant Toilet ตุยเย่ไป ส่วนเจ้า Giant Toilet Man ก็ได้เอาโซ่มาเกี่ยวกับตัวของ G Toilet เอาไว้ ก่อนจะดึง G Toilet หนีไปครับ ทันใดนั้นเอง เราจะได้เห็นคนปาไม้ดูดส้วมใส่เสื้อของ Giant Toilet Man ครับ ใช่แล้วครับ ไม่ใช่ใครอื่น พี่คิริโตะนั่นเอง ก่อนที่พี่คิริโตะจะโยนควงไม้เท่ๆไปหนึ่งดอก และส่งให้ไม้ดูดส้วมไประเบิดครับตูม Giant Toilet Man ถึงกับตุยคาที่ทันที ก่อนที่จะเห็นพี่คิริโตะเตะท่าครับ พี่เท่ไหมล่ะไอ้น้อง แหม จะคิริโตะจักรวาลไหนก็คือเตะเก่งจริงๆ แต่ก็ไม่ทันเสียแล้วครับ ตอนนี้ Giant Toilet Man ได้นำตัวของ G Toilet หรือก็คือ G-Man Skibidi Toilet หนีกลับขึ้นยานของ Mad Toilet Inventor ไปเสียแล้วครับ Mad Toilet Inventor ก็พูดแล้วบอกว่า ในที่สุดก็ทำได้ The Emperor จะต้องภูมิใจในตัวข้า ก่อนที่ Necromancer จะพยักหน้าเหมือนส่งซิกอะไรสักอย่าง และเราจะได้เห็น Giant Toilet Man ตัวหนึ่งพยายามขัดแข้งขัดขา Upgrade Cinema Titan เอาไว้ แต่ก็โดนพี่ Upgrade Cinema Titan เหยียบระเบิดตูม แต่แล้วข้างหลังก็มีมาอีกตัวครับ มาเกาะหลังพี่ Upgrade Cinema Titan เอาไว้ Upgrade Cinema Titan ก็เลยหยิบขึ้นมาเหวี่ยงใส่พื้นตูมระเบิดไปอีกตัว ทันใดนั้นก็ได้มีกระสุนยิงออกมาจาก Giant Toilet Man ครับ เรียกได้ว่ายิงใส่ Upgrade Cinema Titan ไม่ยั้ง Upgrade Cinema Titan ถึงกับต้องกางโล่ขึ้นมาเลยทีเดียวครับ ก่อนที่ Upgrade Cinema Titan จะเก็บโล่และวาร์ปไปที่ไหนสักแห่ง ทันใดนั้นเอง Mad Toilet Inventor ก็ได้บอกกับ Necromancer ครับว่า ออกไปจากที่นี่ซะ พวกเราต้องการตัวนายอยู่ Necromancer ก็วาร์ปไปแต่โดยดีครับ ก่อนที่มันจะบอกว่าพวกโดนกลับเข้าเรือเหาะซะ แต่แล้วก็ได้มีลำแสงพุ่งตูม เรือเหาะระเบิดแหลกสลายกันเลยทีเดียวครับ และใช่ครับมันคือไตรไททันของเรานั่นเอง ไตรโซเยอร์หญิงและไตรโซเยอร์ชายก็ได้มองเหตุการณ์เบื้องหน้าที่เกิดขึ้น ก่อนที่ไตรโซเยอร์หญิงจะบินไปหาไตรไททันครับ Mad Inventor ถึงกับช็อกครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก่อนที่เบื้องหน้าเราจะเห็นไตรไททันบ้าคลั่ง และที่จอเขียนว่าตอนนี้อยู่ในโหมด unstable หรือก็คือไม่เสถียรครับ ถัดมาตอนที่ แปดสิบแปด เปิดฉากมาเราจะได้เห็น Mad Inventor กำลังงงตาแตกเลยครับว่า เฮ้ยนี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย ซึ่งไตรไททันที่อยู่ในโหมดไม่เสถียรก็ได้มองมาที่ Mad Inventor ครับ Mad Inventor ก็คืออารมณ์ว่า บวกก็บวกวะถึงจะไม่อยากบวกก็ต้องบวกแล้วล่ะ Mad Inventor มาถึงก็ใส่เกราะแบบจัดหนักจัดเต็มครับ ก่อนที่จะเรียกโล่ออกมาพร้อมกันไตไททันครับ มาถึง Mad Inventor เปิดก่อนได้เปรียบ กระโดดเข้าหาไตไททัน แต่ไตไททันต่อยทีเดียวกระเด็นเลยฮะ หมัดหนักจัด Mad Inventor ก็เลยบินอ้อมไปข้างไตไททันก่อนที่จะยิงคลื่นเสียงใส่ ไตไททันพยายามสวนครับ แต่ Mad Inventor เรียกโล่ออกมากันได้ ก่อนที่จะหมุนตัวแล้วไป landing สวยๆ จังหวะนี้ไตไททันยิงลำแสงใส่ Mad Inventor ครับ Mad Inventor ก็เลยต้องเอาโล่ขึ้นมาบัง ก่อนที่ Mad Inventor จะทะยานขึ้นฟ้าแล้วบินแบบซูเปอร์แมนพุ่งเข้าไปใส่ไตไททัน ไตไททันจังหวะนี้ควักดาบออกมาพร้อมสับ แต่ Mad Inventor ก็ใช้พลังอะไรสักอย่างเหมือนกัน แล้วมันก็คือพลังวาร์ปหนีหายไปนั่นเอง จังหวะนี้ทำให้ไตไททันถึงกับฟันวืดกันเลยทีเดียวครับ ไตไททันนี่งงเลยไปไปไหนกัน ก่อนที่ Mad Inventor จะโผล่มาข้างหลัง และเอาโล่กดไตไททันลงไปครับ ไตไททันถึงกับนอนจูบพื้นเลยทีเดียว และ Mad Inventor ก็ landing สวยๆให้เราทีนึง ก่อนที่ไตไททันเหมือนจะเริ่มไม่เสถียรมากขึ้น คราวนี้ดวงตาของเขาเปลี่ยนสีไปด้วยครับ Mad Inventor ถึงกับต้องถอดหน้ากากออกมาดูอารมณ์ว่าอะไรวะเนี่ย ก่อนที่ไตไททันของเราจะถึงขั้นไม่เสถียรขั้นสุดยอด และพี่ไตไททันของเราก็คือคำรามออกมา ก่อนที่จะชาร์จพลังยิงใส่ Mad Inventor แต่ Mad Inventor เอาโล่ขึ้นมากัน ก่อนที่จะระเบิดตูม และเบื้องหน้าของเราจะได้เห็นกับ Mad Inventor ที่บาดเจ็บ และจังหวะที่ Mad Inventor จะถึงจุดจบครับ มันก็ได้ลองใช้พลังวาร์ปที่จะหนีอีกครั้งครับ แต่วาร์ปไม่ทันครับ โดนพี่ไตไททันของเราฟาดหน้าเขาให้ล้มเลย ก่อนที่จะโดนฟันไปอีกที และในจังหวะที่มันกำลังจะตุยครับ มันก็ได้ถอดลำโพงออก และเราจะได้เห็นว่ามันเตรียมน้อยหนาเอาไว้พลีชีพครับ ไตไททันเห็นแบบนั้นก็เลยต้องบินเลยฮะ ก่อนที่ระเบิดจะทำงานตูม ตัดฉากมาที่เนโครแมนเซอร์ มันขำก่อนที่ซากของ G Toilet จะโผล่ขึ้นมาครับ ถัดมาในตอนที่ แปดสิบเก้า เปิดฉากมาเราจะได้อยู่ที่ด่านปราการสปีกเกอร์หมายเลขสี่ครับ ซึ่งด่านปราการนี้ก็อยู่ห่างจากฐานทัพของกลุ่มสปีกเกอร์เพียงแค่ สิบสาม ไมล์ หรือก็คือ ยี่สิบ กิโลเท่านั้น มาถึงเราจะได้เห็นพวก Large Speakerman ที่ยืนเท่ๆอยู่ สอง ตัว ก่อนที่เราจะได้เห็นเฮลิคอปเตอร์สปีกเกอร์บินผ่านไปนั่นเอง ทันใดนั้นก็มีหัวของ Large Speakerman ลอยมาตกอยู่ข้างหน้าครับ ก่อนที่จะเผยให้เห็นถึง Skibidi Toilet ที่ใส่หูฟัง ตัวของลำโพงที่เหมือนเป็นเกราะกำบังก็ได้ทำงาน อัดคลื่นเสียงใส่ Skibidi Toilet ครับ แต่ทว่ามันใส่หูฟังเอาไว้ทำให้ตัวของลำโพงนั้นไม่มีผลกับมัน และสุดท้ายลำโพงทั้งสองอันก็โดนทำลายลงโดย Skibidi Toilet ในที่สุด ทันใดนั้นเอง เจ้า Skibidi Toilet ก็ได้ยิง missile ใส่ Large Speakerman ทั้งสองตัวตุยเย่ไป ก่อนที่จะเผยให้เห็นถึงการลุกลามของกลุ่ม Skibidi Toilet นั่นเองครับ ซึ่งเราจะได้เห็น Robber Skibidi Toilet โผล่หน้ามาแบบกวนเท้าสุดๆ ก่อนที่เราจะได้เห็นตัวของ Large Speakerman แอบอยู่ข้างหลังครับ เจ้า Skibidi Toilet ตัวนี้ก็ตาไวจ้าเอ๋แอบอยู่นี่เหรอจ๊ะ ก่อนที่เบื้องหน้าจะมี Skibidi Toilet ที่น่าจะเป็นผู้หญิง ใส่หมวกเหล็กมาพร้อมกับแว่นตาสุดเฟี้ยวและปืนของเธอ เธอหวังจะปลิดชีพเจ้า Speakerman ครับ แต่แล้วก็ได้มีเสียงอะไรสักอย่างมาจากไกลๆครับ ใช่แล้ว เขาคือ Titan Speakerman สามจุดศูนย์ นั่นเอง ที่เรียกได้ว่าโคตรของโคตรเท่ ดีไซน์มาได้โคตรเท่ มาถึงก็ชักปืนออกมา เจ้า Skibidi Toilet ตัวใหม่ยิงปืนใส่พี่อดีตสีแดง แต่ตอนนี้เป็นสีดำไปแล้ว อย่าง Titan Speakerman ครับ พี่ Titan Speakerman บอกกระจอก ก่อนที่จะกระโดดเตะเจ้า Skibidi Toilet เจ้า Skibidi Toilet พยายามจะบินหนี แต่ก็โดน Titan Speakerman ยิงใส่เข้าให้ ทันใดนั้นก็ถึงคราวโชว์เทพของ Robber Skibidi Toilet ครับ Robber Skibidi Toilet ทำหน้าตาแบบตัวตึง ก่อนที่มันจะเปิดส่วนที่เหมือนเตาอบออกมา และยิงไฟใส่ Titan Speakerman แต่พี่ Titan Speakerman ก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้คันอะไร ก่อนที่เจ้า Robber Skibidi Toilet จะโดนพี่ไททันถีบกระเด็น โดยที่ถ้าเราสังเกตดีๆ ดูเหมือนพี่ Titan Speakerman แกจะผอมลงนะครับ น่าจะไปลดหุ่นมาหลายวันเลย ก่อนที่จะเป็นการเผชิญหน้ากันต่อของ Skibidi Toilet หญิงกับ Titan Speakerman ครับ Titan Speakerman ยิงปืนใส่ Skibidi Toilet หญิง แต่ Skibidi Toilet หลบได้ครับ ก่อนที่จะพุ่งชนใส่ Titan Speakerman แต่ทว่าพี่ Titan Speakerman ก็ไม่ได้ปลิวล้มอะไร พี่ Titan Speakerman จับเจ้า Skibidi Toilet หญิงขึ้นมา และโยนทิ้งลงกับพื้นตูม เละ ก่อนที่จะเผยให้เห็นถึง Skibidi Toilet อีกตัวหนึ่งที่กำลังพยายามจะยิง Titan Speakerman ครับ แต่ก็โดน Titan Speakerman สวนกลับไปตูม เละไปอีกตัว ก่อนที่ภาพจะตัดฉากไปหา Last Speakerman ที่กำลังนั่งกลัวตัวสั่นอยู่ พอเห็นว่าตัวเองรอด ก็เลยมองไปหาพี่ Titan Speakerman ครับ รอดแล้วเว้ย ทันใดนั้นเอง Titan Speakerman ก็มองไปรอบๆ ก่อนที่จะปรากฏให้เห็นถึงตัวอะไรบางอย่างที่ชนใส่ Titan Speakerman ไม่ยั้งเลยครับ จนสุดท้ายโซน่าไททันต้องมาช่วย ซึ่งคราวนี้ทำให้เราได้เห็นถึงพลังของโซน่าไททันแบบจริงๆจังๆครั้งแรก เพราะที่ผ่านมาไม่ค่อยได้มีโอกาสใช้โซน่าไททันมาถึงก็เปิดคลื่นสแกนหาเจ้า Skibidi Toilet ที่วิ่งไปวิ่งมาครับ ก่อนที่จะต่อยหมัดและทำให้เกิดคลื่นอะไรบางอย่าง Skibidi Toilet ที่เร็วๆพอเจอคลื่นนั้นเข้าไปก็เกิดอาการไฟช็อตครับ ก่อนที่ Titan Speakerman จะชาร์จปืนและยิงมันตุยเย่ไป Titan Speakerman ยกหมัดขึ้นมาหวังว่าจะชนหมัดแบบเท่ๆกัน แต่ดูเหมือนโซน่าไททันจะงงครับทำอะไรวะเพื่อน อ๋อ งี้เหรอ ต่อยหมัด Titan Speakerman เข้าไปแขนโยกเลยฮะ Titan Speakerman ถึงกับต้องสะบัดมือกันเลยทีเดียว ไอ้บ้าเอ้ยแรงเกิน ก่อนที่โซน่าไททันจะกดไลค์และจบไป ก็จบไปแล้วนะครับ กับตอนล่าสุด part สามของคุณ Virlance ทำเอาไว้ได้สนุกและโคตรมันจริงๆครับ ถ้าใครอยากติดตามดูตอนต่อไปใหม่ๆ แล้วก็อย่าลืมไปกด Subscribe ให้คุณ Virlance ด้วยนะครับ